วันนี้ไปไหนอะลูก สมัครเรียนที่ไหนครับ อะโรงเรียนอะไรลูก โรงเรียนชื่ออะไรลูก โรงเรียนอะไรฮะ ฮะ น้องไปสมัครเรียนที่โรงเรียนอะไรลูก โอ้ สมัครเรียนที่โรงเรียนอะไรครับ เปรมฤทัยอ๋อ แล้วแล้ว แล้วป๊าป๊าขอเรียนด้วยได้ไหม ฮะ ป๊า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 สมัครเรียนแล้วแล้วเราเรียนกับน้องอลิซด้วยได้ไหม เหรอแล้วให้ป๊านั่งตรงไหนเวลาเรียน
เรียน นั่งตรงโต๊ะผู้ใหญ่เลย
อ๋อ มีโต๊ะผู้ใหญ่เลยเหรอคะ ป๊าอยากนั่งโต๊ะเดียวกับอลิซได้ไหมอะตอนเรียน ฮะ อ๋อ ก็ได้ โอเค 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 แล้วถึงโรงเรียนหรือยังเนี่ย อ่า แล้วแล้วแล้วน้องดีใจไหมที่ได้สมัครสมัครเรียนดีใจไหม แล้วเอารูปถ่ายมาไหม มีนะคะ โอ้ มีมีมีอ่าป๊าเก็บไว้ให้แล้ว โอเค โอเค bye bye ทุกคนค่ะ bye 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 อ่ะ